สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ
ให้ ที่สองกับพระเดินกลางแสงสุรีที่อุดมแม้สิ่งดีชั่วเจอบุญคนวัดให้ดูดี
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ โอ้มากินข้าวน้ำเด้อลูกหลานมากินข้าวน้ำเด้อหมอลำจิมาลำมือแรงนี่ล่ะแม่
เจอภู ดัง นะตำนานที่ได้เห็นเป็นสงสาร
หมอลำจิมาลำมือแรง ครับผม
อีกไม่นานล่วงสู่ดินสิ้นทั้งนั้น
ของแท้ครับผุ่นผู้นี้เพิ่นเฮ็ดเลยถ่าดิพุ่นน่ะ
ก่อนจากกันให้ใคร ใครได้ชื่นชม เปรียบเด็กน้อยได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่สักวันฟ้า
เพิ่นเฮ็ดถ่าหมอลำนี่เนาะ นี่ตาหมอลำ
ใครก็ถือเป็นที่น่านิยมคนยังชมแม้ล่วงลับดับขันเลย
เออเอาตัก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 
นะครับบุญคือความดีแห่งชีวิตนำดวงจิตพบสุขทุกสถานบุญนำให้ทรัพย์บุญทำให้ทรัพย์ยิ่งสลิงคารบุญนำพาสุขสมความร่มเย็นบุญช่วยให้ผิวพรรณสีสวยบุญส่งช่วยชูทางให้งามเด่น
เพิ่นมากินได้กินได้ตักตัก คุณแม่ใจดีก็ได้เห็นบ่ พูดแล้ว
บุญเหมือนเงาตามนำผู้บำเพ็ญบุญยังเป็นสื่อนำทางสัมมา
ตักโฮมกันตักโฮมกัน
นะบุญช่วยให้อายุยืนอยู่
ครับแม่ครับ ขอบคุณครับว้าดคุณแม่
ยาวมาก
คุณแม่ใจดีความนี้
บุญช่วยสรรให้พระดันอย่างสมค่า
คุณแม่ใจดีมากเลย
บุญช่วยนำส่งเสริม เพิ่มปัญญาบุญช่วยพาสู่ตระกูลสมบูรณ์ธรรม
เนี่ย
บุญช่วยห่างโศกไกลโรคร้ายบุญช่วยให้ใจสุข
เอา มาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
บุญช่วยให้ใจทุกภพสุขสันต์
ยัง ตักใส่นี่ติ
บุญช่วยให้สดชื่นทุกคืนวัน
คือบ่ตักใส่อันนี้รถ
บุญช่วยให้หลับฝันอันสลาย บุญช่วยให้เบิกบานสำราญจิตบุญช่วยให้ชีวิตมีความหมาย
มันเปลืองถ้วยเพิ่น โอ้ก็สิ กินง่ายๆแหมไปกินยากๆจ้ะ
บุญช่วยเสริมเพิ่มสุขอุ่นใจกายบุญสื่อสายโยงใจใกล้นิพพาน
เอา
จึ
เสียดายน้องเนี่ยโอ้สู
งควรก่อบุญเก็บทุนไว้เพื่อพ้นภัยโศก
เอาไปรถ ตักใส่แล้วก็ตักรถ
โอนะสงสาร
มันเฮ็ดบ่ผ่านให้
จุดช่วยพ้น
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
นะจากแดนแสงสกาว
เขานี่ได้แม่เขา
ก่อบุญทำดีไว้ให้แก่ตน
ข้าวเจ้าครับ
วัดจะอยู่รุ่งโรจน์เพราะพุทธบริษัทช่วย
ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า แม่นเพิ่นใส่ถุงซื่อๆแม่
นะครับวัดจะสวยช่วยกันสร้างอย่าห่างหาย
พวกนี้นี่เป็นคือกันนี่แม่เป็นคือกันเป็นคือกันเป็นคือกัน
วัดจะทุกข์เพราะชาวพุทธไม่สามัคคีมันจะดีหรือร้ายลองทายดูนะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
วัดจะร้างพังสร้างฐานะวัดนะครับ
เลยจัดหนัก
คนเจอทรัพย์อย่าไปซ้ำกรรมของเขาช่วยกันอุดหนุนนะครับส่วนบุญของเรานะครับเหมือนหยดเราช่วยจูงพยุงเลย
โอ้ครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วัดจะเจริญเพราะเงินชาวบ้านสร้าง
อาร์ตคุณแม่เอามาม่ามาให้
บ้านถูกทางทูลสวรรค์เพราะวัดสอน
เนี่ย
บ้านกับวัดขัดกันตัดหญ้าคงขาดรอนถ้าวัดหย่อนบ้านคงแยกแตกกันเอ่ยนะครับลากกันไปนะครับหลายกองในเช้านี้นะครับนะแต่ท่านใดถูกใจก็สั่งเพิ่มมาอีกได้นะจ๊ะญาติโยมจ๋า
แนวแซ่บตัวนี้ อืม กินคือพระอันวัดป่ากันเลยตัว <laughs> พักหัดใจกันเลยโอ้
มีทั้งพันแปดแบงค์ร้อยนะครับมีแบงค์ร้อยจากแบงค์ย่อยนะครับแต่ท่านร่วมทำบุญนะครับ
มานั่งกินเพิ่นมานั่งกินโลดแล้วท่านว่า เอาติ นี่เพิ่นว่าแม่เพิ่นผัดมาให้ใหม่ๆ เออเป็นไง
ขอ
นี่โอ้แต่แซ่บเนาะ กับข้าว กับข้าวบ้านๆ เออเพิ่นเฮ็ด อีหลีของแท้เลย นี่ล่ะมักกินแนวนี้แหละแม่มันจังแซ่บ มีผักเพิ่มแล้วก็สิแซ่บเนาะผักเนาะ
บอกกินดีเนาะ
ได้เสียได้เสียมันแย่งกัน
อีพ่อ
สองพันแล้วเหลือผู้ใดสิมานับอีกพี่สร้างชวนไปกินข้าวเฮียนอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเฮียนเราอยู่ไส
ผู้ใด
พี่สร้าง
ได้ไหมครับแม่ ครับแม่ครับ อืม
แม่เล่นแม่สิอาบน้ำ
งานฟรีค่ะปักดอกไม้ทำบุญตามศรัทธานะคะพี่น้องค่ะแล้วแต่สิเฮ็ด
แม่น 10 บาท9 บาทกะเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นพี่น้องมาเมืองหลายๆเด้อแรง
แกงขี้เหล็กนะ
งานฟรีต่อกันกี่งานแล้ว
อืม
แกงขี้เหล็กแบบบางๆแสบแห้ง
ถาม
ถามติ
ทุกคนอร่อยมากเลย
ครับแม่
แพซอยอีคำ
แพ้ครับแพ้คือเอาแม่หลายโพดผู้ที่แพ้นี่หลายแฮง
ขันยักพักผ่อนกับ
อีนี่บ่ต่ำกว่า20มาแรงนี่
เรียกเอาอันในห้องเป็นล็อกเป็นล็อกนะ
ครับแม่สาธุ
ตอนนี้มีหมอลำมาลงเนี่ยบอกค่ะ
บ่ค่อยมีอันบ่ลำมาล้อมผ้านะ
บ่ค่อยมีเนาะอืม
ล้อมผ้านะ มีแต่เป็นจ้างเอาไปให้นะ
งานฟรีมันเป็นออกผู้ละ500ต่อครัวเรือน
แม่
500 ต่อครัวเรือน
ละ บ้านนี่ละจักหลังคาเรือนครับ
500กว่า
500กว่าปาดบ้านใหญ่เลยเนาะ
500กว่าแล้ววันนี้เก็บราคาละ500เป็นเท่าไหร่เงินเท่าไหร่
นั่นแล้ว
จะสิบ่
250,000
500,000
250,000
ฮะ
250,000
เยอะอยู่
แย่
<laughs> ตัวคนเมืองเลยกู
เพิ่นออกโอ้ย 500
หลังคาละ มี500หลังคาหลังคาละ500
อืม
ผู้เดือดร้ายอยู่เนี่ย
ป๊าดเขาเจ้าใจเนาะมื้อวานมื้อคืนก็ใจคักผู้ละพัน
งานฟรีได้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกล
ได้ 70หลังแหม
เอามานั่นแหละ
แม่น
ไอ้ทั้งมีบอก
นี่หรอกจักมึงก่อนเดี๋ยวมึง
เอาไปกินยามเมื่อคืน
เอามาต่อกันบ่
โอ้ยขอบคุณ
กันไปกินบ่
สาธุสาธุค่ะ
หอดอยู่หรอกมั้ง
แต่งานฟรีก็หายากเพราะหยังล่ะ
อืม
50 เมตรบ่100 เมตร100 เมตร
ฟ้าจะมา100 เมตรต่อ
มา
50เท่าไหร่เนี่ย50ด้วยนะ
เออเอามาต่อกัน
50 50เมตร
พี่หนูอยากชวนเขา
พี่น้องอันนี้แสบแห้งหรือบ่หวานนี่โหแสบเลย
เอาบ่มีข้าวเนอะคือบ่มีข้าว
อืมแล้วเก่า
หนูกินข้าวมากนะคะคุณแม่
ก็แบบ
หนูก็เลยอยากกินข้าวต้ม
จะว่าแกงขี้เหล็กแซ่บแซ่บ แกงแบบลาวๆเป็นพิเศษแสบแห้ง
ตุ้มมาตุ้มหนูกำพร้าเด้นี่
บ่
โอดควรแล้ว
คอนเทนต์ต่อไป
บอก
คอนเทนต์ต่อไป
เมื่อพ่อกันใช้ไม่อยู่
เออคอนเทนต์ต่อไปเมื่อพ่อกันใช้ไว้อยู่
เผาเราบัดนี้
ข้อยสิบอกให้อยู่นำพ่อใหญ่กรรชัยจั่งซี้ล่ะ ย่างลู่ๆไปตามเอาตามตำตำตึมๆซี้เลย
มีงานหนึ่งเขาประกาศอยู่
บ่เคย
มีงานหนึ่งเขาประกาศ อันยังก็นำหมอลำจ้างขาดตัวนะ
เออ
เราเนี่ยเขาจะเอาแชทลงกลุ่มแม่
เออเออ
เจ้าภาพมาจงมามี ทีมเฮาไปกินสินะแล้วบัด
หากินเองบ่
แม่น
แต่ว่าแม่ครัวบ้านนั้นเพิ่นใจดีนำหมู่ข้อยอยู่
แต่ว่าก่อนงานก่อนหน้านี้นะ เพิ่นยังก็เคยประกาศไว้เนาะพาเขานั่งดูก๋วยเตี๋ยว
เจ้าตัวเนาะ
อย่างจากงานนั้นนะแม่ยันเขาว่า
อ๋อ อ๋ออันที่เอาลงกลุ่มมันบ่
เออ
เออว่าไอ้เฮาอะ กูจากมาขาดตัวแล้วกูไปแล้วหาตั้งแต่กูแก้ว
เออ
อ๋ออันที่เราบอกถ้าไปกินไก่ดิบมันบ่
อืม จะเพื่อเราแบบว่ามันนี่มาเบาเนาะ
แม่ครัวสุดยอดเลยเพิ่น ต้อนรับดีแรง
หนองกินดี
วิวบรรยากาศดีดีพี่น้อง
อีหลี
เป็นภูเขา
ว่ามันร้านอาหารเนาะ
อยู่ เทิงโคกอ้อนอยู่เทิงอั่นภูเขาพู้นเดะนี่
เอาอีหลี บรรยากาศอันกินข้าวร้านอาหาร
กินหอนพญากันใช้ได้อีพอเจ้าบ่กินหอนบ่ข่อยบ่ เงียบเงียบว่ะ
ข้าวต้มก็แซ่บแซ่บ บ่ได้กินโดนเฮียดอกมันเลยแซ่บ
อืมเห็นบ่แซ่บอีหลีอืม
ข้าวต้มมัดแหม
ไอ้บาดนี่ตักปนมาอยู่นู้นตักมาเลยอ่ะปนน่ะ
เออกะช่างกินแล้วคือเก่ากิน
แต่น้อยๆได้กินดูมันก็เลยบ่แซ่บเนาะใหญ่ขึ้นมามันได้โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งมันก็เลยแซ่บ
คืออยากกันแล้วบัดใหญ่ขึ้นมา
ถ้าเป็นงานอั่นบ่แม่นงานวัดจั่งซี้เนาะหากินข้าวยาก
แม่น
อืม
ได้กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
อีหลีแสบท้องบัดนี้ นอนก็บ่แซ่บ ร้อนก็ร้อน
ส่วนมากเราไปถือแต่โรงทานเนาะไป
อืม
ฤดูกาลว่าหั้นน่ะ ถือแต่โรงทาน
ปีนี้เนี่ย ผมว่าคลิปไว้พี่น้องปีนี้ผมแทบจะบ่ได้ซื้อกินข้าวยามมื้อเช้ากินจักเที่ย ไปฮอดใส่ลง <laughs>
มามือ มามือพญากันชัยพาของพ่อเนาะเขาเจ้าแต่งให้กินว่าซั่น
เขาแฮ่งรู้ว่าเป็นหมอลำโอ้ยบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยนั่งท่ากินพร้อมมื้อนั้น
เอาค่ะพี่น้อง
เฮา
คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเผาพอการใช้โอ้ยบ่แม่นคลิปคิดฮอด
เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ